ราษฎรอาวุโสแนะคสช.คืนการเลือกตั้งอปท.โดยเร็วที่สุดค่ะด้านนายกสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทยระบุนะคะว่าการตัดลดงบประมาณกว่าครึ่งของอปท.ทั่วประเทศนั้นซึ่งมีมากกว่า เจ็ดพันแปดร้อย แห่งอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นและความนิยมในคสช.ในงานเสวนาเรื่องการปกครองท้องถิ่นรูปแบบเทศบาลกับการปฏิรูปประเทศไทยที่จัดโดยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสี ราษฎรอาวุโสแสดงความกังวลต่อประกาศของคสช.ฉบับที่ แปดสิบห้า ที่สั่งให้ระงับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นไว้ก่อนและต้องจัดให้มีการสรรหาเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างลง โดยระบุว่าประกาศดังกล่าวอาจทำให้สังคมไทยกลับไปสู่ยุครวมศูนย์อำนาจทำให้ชุมชนอ่อนแอและเกิดปัญหาคอร์รัปชัน นายแพทย์ประเวศย้ำว่าในโอกาสที่คสช.ต้องการเดินหน้าปฏิรูปประเทศขอให้ตระหนักว่าหัวใจของการปฏิรูปประเทศนั้นน่าจะเป็นการคืนอำนาจให้กับท้องถิ่นได้ปกครองตัวเองจึงแนะนำว่าควรคืนการเลือกตั้งอปท.ให้เร็วที่สุด
ขณะนี้มีการระงับเรื่องการเลือกตั้ง ท้องถิ่น เพราะว่าคสช.กลัวจะเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง และนำไปสู่การทะเลาะกัน แต่ว่าในที่สุดต้องคืนการเลือกตั้ง สู่อปท.แล้วทางอปท.เองต้องแสดงให้เห็น ว่าการเลือกตั้งของเรานั้น เป็นอาริยะ
ในวงเสวนาเดียวกันรองศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัยรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าหนึ่งในผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจากสถาบันพระปกเกล้าให้เข้ารับการสรรหาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศแห่งชาติหรือสปช.ด้านท้องถิ่นระบุนะคะว่าการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประชาธิปไตยซึ่งการสรรหาบุคคลเข้ามาเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารมีข้อเสียคือทำให้ขาดความเชื่อมโยงและการมีส่วนร่วมกับภาคประชาชน พร้อมแสดงความคาดหวังสปช.ด้านท้องถิ่นที่จะได้รับการคัดเลือกเข้าไปทำหน้าที่จะส่งเสริมให้การปกครองท้องถิ่นมีความเข้มแข็งมากขึ้น
คณะปฏิรูปในเรื่องการปกครองท้องถิ่นอย่างน้อยที่สุดต้องเชื่อมั่นก่อนในปรัชญาของการปกครองท้องถิ่น เชื่อว่าการปกครองท้องถิ่นเป็นทางออกในการแก้ปัญหาประเทศในการพัฒนาประเทศนะครับถ้าเชื่อมั่นในปรัชญานี้แล้วก็มาช่วยกันคิดว่าจะทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นให้คุ้มค่ามากขึ้นให้เป็นการทำงานเพื่อประโยชน์ประชาชนมากขึ้นผมคิดว่าก็ไปกันได้แต่ถ้าคิด เฉพาะเพียงแต่ว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเป็นองค์กรที่ไม่มีความจำเป็นนะครับไม่เหมาะสมก็ก็การปฏิรูปก็จะไปอีกทางหนึ่ง
ขณะที่นายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยแสดงความเป็นห่วงเรื่องการตัดงบประมาณอุดหนุนท้องถิ่นทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ถูกลดลงไปกว่าครึ่ง
ปีหน้าปีห้าแปดเรามาดูตัวเลขแล้ว เราเคยได้เงินอุดหนุนทั่วไปตามอำนาจหน้าที่ที่มาจ่ายเป็นเงินเดือน จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟ จ่ายเป็นค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้าน สาม สามองค์กร ปรากฏว่าตัวเลขปีหน้าเหลืออยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน เราอยู่ไม่ได้ครับ ผมบอกเลยว่าถ้าจะให้งบเรามาแค่ สามหมื่น กว่าล้านเนี่ย ทั้งสามองค์กรเนี่ย อบจ เทศบาล อบต อย่ามีซะดีกว่า ไม่ต้องมีท้องถิ่นครับ ท่านไปทำเองเลย ท่านหาคนมาเก็บขยะเอง ท่านหาคนมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เอาข้าราชการไปปกครองเอง
ขณะที่วันนี้พันเอกวินไทยสุวารีทีมโฆษกคสช.กล่าวถึงการสรรหาสมาชิกสภาท้องถิ่นว่าคสช.ยืนยันจะเดินหน้าสรรหาบุคคลที่ประชาชนให้การยอมรับซื่อสัตย์สุจริตไม่ทุจริตเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าจะมีการเลือกตั้งตามระบบปกติในอนาคต